นี่เราเข้าสู่ทางธรรมแล้วนะ บวชมาแล้วนี่ พิจารณาหนึ่งเนือง10 อย่างนี่ ศึกษาหาความรู้ให้ดูที่ อากัปกิริยาของเราเป็นอะไรเราเป็นพระเป็นสมณะแล้ว กิริยาท่าทางของพระของสมณะทำยังไงล่ะ นั่นน่ะก็พิจารณาดูที่ แต่คนไม่เข้าใจใช่ไหมล่ะ ก็คิดว่านี่ได้บุญมากได้ผลสูงมาก ก็เลยพากันเอาพุทธศาสนาหาอยู่หากินแต่ละวันแต่ละวันโดยที่ไม่ทราบว่า บุญบาปนรกสวรรค์ มรรคผลพระนิพพานเป็นยังไง รู้แต่ในตำราโน่น ไม่ได้รู้ความสัตย์ความจริงที่มันเกิดขึ้นในภาคปฏิบัติ สุขังวัตตะสุขังวัตตะมันจะเกิดได้ยังไง เพราะยังไม่เห็นที่สุดแห่งทุกข์ ตรัสรู้ไม่ได้ถ้าในสามแดนโลกธาตุนี่ นี่เป็นวัฒนธรรมไง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค พระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้พระสงฆ์ตรัสรู้อย่างนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตในภายภาคหน้าต่อไปต่อไปต่อไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จะมีพระพุทธเจ้าอยู่กี่ล้าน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 พระองค์ที่อุบัติขึ้นแล้วตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมโน่น เดี๋ยวนี้สมณโคดมพระพุทธเจ้าแล้วก็จะต่อไปจากศรีอริยเมตไตรไล่ไปเรื่อยๆไม่มีคำว่าจบสิ้น ก็ตรัสรู้ที่เดียวกันก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค พระองค์เห็นที่สุดแห่งทุกข์ถอดถอนแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ศึกษาดูดิ นี่ตำรามีอยู่นี่ ทำลายบาปอกุศลได้แล้วพระองค์ ยึดบุญขั้นสุดโต่ง ยึดบุญอยู่อย่างนั้น จ้องกันอยู่อย่างนั้น เอาไปเอามา สติกำลังปัญญามันก็เลยเกิดพระองค์ก็เลยทิ้งบุญ จึงจะรู้ เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาสอนพวกเรา นั่นแหละบุญก็คือที่สุดแห่งทุกข์ต้องเห็นมัน บาปก็ต้องเห็นที่สุดแห่งทุกข์ คือบุญก็ทุกข์บาปก็ทุกข์พูดง่ายๆอ่ะ คือต้องรู้จักบุญรู้จักบาป รู้จักที่สุดของบุญรู้จักที่สุดของบาป เข้าใจอย่างนั้นว่าที่เรียกว่าที่สุดแห่งทุกข์คือบุญก็ทุกข์บาปก็ทุกข์ ผู้ที่ถอดถอนบุญและบาปได้แล้วผู้นั้นก็เป็นจิตอรหันต์ขึ้นมาเข้าใจหรือยัง มีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเป็นต้นนั่นเป็นอย่างนั้น ที่พวกเรายังยึดอยู่นี่ยึดไป แต่ถ้าเรายังไม่มีทางที่จะเดินอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ยึดบุญไว้ก่อน บุญตัวไหนที่เลิศที่ประเสริฐก็บุญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไง พุทโธธัมโมสังโฆหรือพุทโธพุทโธพุทโธหรือธัมโมหรือธัมโมหรือสังโฆหรือสังโฆอยู่ตลอดตลอดนั่นแหละบุญใหญ่ เอาบุญตัวนี้มารวมที่หัวใจ บุญใหญ่นี่พุทโธธัมโมสังโฆรวมที่หัวใจ นั่นแหละ ให้ใจเป็นบุญเป็นกุศล จนเห็นใจเป็นบุญเป็นกุศลสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว จึงถอดถอน บุญกุศลที่เป็นสมมุติ ออกจากใจปั๊บเหลือไว้บุญกุศลที่นอกเหนือสมมุติ ถ้ายังยึดบุญกุศลที่เป็นสมมุติอยู่ ผู้นั้นก็ไม่เห็นที่สุดแห่งทุกข์ ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก ก่อภพก่อชาติอีก นั่น เรื่องของเรื่องมัน ผู้นั้นเห็นที่สุดแห่งทุกข์ปั๊บผู้นั้นก็เข้าสู่อริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันปั๊บ เพราะละสักกายทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเราเขาได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ถือศีลแบบไม่ลูบคำ ไม่สงสัยในคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยแหละ ผู้นั้นถอดถอนได้แล้วขั้นต้น เห็นที่สุดแห่งทุกข์แล้ว แต่ยังไม่สามารถที่จะทำลายให้หมดเชื้อได้แค่นั้นเอง เหมือนที่เรา ถอนไม้ทั้งต้นขึ้นมา แต่ไม้ต้นนั้นมันกลับขาดเหลือรากแก้วและรากฝอย แต่ผู้นั้นรู้ว่าถอนต้นไม้แล้วมันยังหลงเหลืออยู่เพียรพยายามที่จะถอนรากแก้วและรากฝอยให้มันหมด ในบ้านปลายต่อไป นั่นแหละที่สุดแห่งทุกข์ อย่างนี้หลวงปู่จะกล้าให้ลูกเขียนเลย มีหรือไม่มีในตำราเราไม่เข้าไปก้าวก่าย นี่คือสัจธรรม เป็นอย่างนั้น อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ที่ความสุขแล้วที่ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ที่ทุกข์สมุทัยนิโรธนิโรธนอกทำไมใช่ไหมล่ะนี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น อริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้ลูกนะ พระสงฆ์ตรัสรู้อย่างนี้ จะไปตรัสรู้ที่ตรงสุขไม่ได้ อนันทะ